ในยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นดีๆสักตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า โฟร์ Leaf นะครับนับเป็นนวัตกรรมแรกของโลกนะครับที่หุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับจะสามารถยกและพับขานะครับเพื่อข้ามขั้นได้นะครับสูงสุดอยู่ที่หกเซนติเมตรเลยนะครับนับเป็นการปฏิวัติวงการการทำความสะอาดบ้านไปอีกระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับ สวัสดีครับ Theroommaker นะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการดูแลรักษาบ้านกันนะครับในคลิปนี้เลยนะครับแน่นอนใครหลายคนนะครับดูติดตาม Theroommaker มานะครับก็ได้ไอเดียเกี่ยวกับการ renovate บ้านนะครับยิ่งในปีนี้เนี่ยบ้านของ Theroommaker ที่นำเสนอไปเนี่ยยิ่งมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะไม่ว่าจะไล่ไปตั้งแต่ใหญ่สุดของเราก็สักประมาณเจ็ดร้อยตารางเมตรนะครับใหญ่เบิ่มๆ renovate ไปยี่สิบกว่าล้านหรือแม้แต่ขนาดย่อมลงมาแต่อยู่อาศัยกับผู้สูงอายุนะครับก็จะเป็นขนาดสักประมาณสี่ร้อยกว่าตารางเมตรแต่ค่า renovate ก็นับเป็นสิบล้านเหมือนกันนะครับหรือติดตาม Theroommaker อยู่แล้วเนี่ยในปีนี้เราก็ได้เปิดบ้านมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน Skinny House บ้าน Little Tokyo นะครับมีอีกทีมหนึ่งที่สำคัญมากก็คือว่าการดูแลรักษาทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะครับหลังจากที่ผู้เช่าย้ายออกไปนะครับแน่นอนเราก็ต้องมีทีมแม่บ้านนะครับคอยเข้าไปจัดข้าวจัดของและก็คอยทำความสะอาดนั้นให้บ้านสะอาดอยู่เสมอนะครับใครหลายคนเนี่ยกำลังจะ renovate บ้านซื้อบ้านเนี่ยหลายคนก็จะมีความคิดไม่ตกนะครับเกี่ยวกับขนาดของพื้นที่นะเพราะจะเป็นห่วงเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดนั่นเองนะครับก็เลยจะต้องมองหาบ้านที่ขนาดย่อมย่อมลงมาพออยู่อาศัยไปแต่กลายเป็นว่าพออยู่อาศัยจริงไปนะครับบ้านหลายคนก็จะรกนะครับเพราะว่าบ้านมันขนาดเล็กเกินไปนั่นเองเราก็ต้องมาคอยปัดกวาดเช็ดถูเองนะครับซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมการทำความสะอาดบ้านที่ค่อนข้างที่จะเสียเวลานะครับในยุคนี้สมัยนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นดีๆสักตัวหนึ่งนะครับบางคนลองเริ่มใช้ในตัวเริ่มต้นก็จะรู้สึกว่าการใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบนี้จะไม่สะอาดเหมือนเราทำความสะอาดเองหุ่นยนต์ดูดฝุ่นปกติทั่วไปก็จะทำได้แค่ดูดฝุ่นแต่ไม่สามารถถูพื้นได้หรือแม้แต่เรื่องที่ว่าบางทีเรามีขาโต๊ะขาเก้าอี้มีเนินมีชั้นอยู่เยอะนะครับก็จะทำให้เป็นอุปสรรคต่อการใช้งานเจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นแบบนี้นั่นเองนะครับพ่อบ้านแบบผมนะครับชอบมีบ้านที่หลังใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ชอบให้พื้นแล้วเนี่ยสะอาดหมดจดอยู่เสมอนะครับเพราะผมก็เป็นคนที่เลี้ยงแมวนะครับแล้วก็มีลูกเล็กอยู่ด้วยนะครับวันนี้ผมขอมารีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับจะเป็น Dreame X ห้าสิบ Ultra นะครับเป็นหุ่นยนต์ที่ดูดฝุ่นและถูพื้นนะครับนับว่าเป็น robot ที่ข้ามขั้นนะครับเป็นนวัตกรรมแรกของโลกนะครับที่หุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับจะสามารถยกและพับขานะครับเพื่อข้ามขั้นได้นะครับสูงสุดอยู่ที่หกเซนติเมตรเลยนะครับนับเป็นการปฏิวัติวงการการทำความสะอาดบ้านไปอีกระดับหนึ่งเลยนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าในโซนที่เราถ่ายเนี่ยก็คือ ผมเนี่ยตั้งอยู่ที่ออฟฟิศด้วยนะครับ แล้วก็จะมาใช้งานตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นโต๊ะทานข้าวนะครับ เป็น canteen ของพนักงานเนี่ยกว่าประมาณ สี่สิบ ชีวิตเลยนะครับ ของบริษัทในเครือของเรานะครับ แปลว่าในเวลากลางวันเนี่ยก็จะมีการกินอาหารกันเนี่ยแน่นตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการเล่นดนตรีกันที่ข้างหลังด้วย ก็จะมีความสกปรกมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนก็จะใส่รองเท้านะครับ เดินเหยียบย่ำอยู่ตลอดเวลาถ้าพื้นที่ที่ใช้งานหนักขนาดนี้ มีฝุ่น มีสิ่งสกปรก มีคราบอาหารเยอะแยะมากมายขนาดนี้ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะตัวนี้จะเอาอยู่ไหมนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีฟีเจอร์เด่นๆอะไรบ้างนะครับ หลังจากปล่อยให้เจ้าตัวเครื่องเนี่ยทำความสะอาดออฟฟิศไปนะครับ ผมก็กล้าพูดได้เลยนะครับว่าตัวนี้ตอบโจทย์กับงานหนักมากๆนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ฟีเจอร์แรกเลย อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดของเครื่องนี้อยู่แล้วนะครับ เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของการปีนข้ามสิ่งกีดขวาง หรือปีนข้าม step ปีนข้ามพื้นที่ต่างระดับ ตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า โฟร์ Leaf นะครับซึ่งจะเป็นการออกแบบที่ทำให้ขาขายึดต่างๆที่อยู่ด้านใต้ขาและล้อของเขาเนี่ยจะสามารถยืดออกได้เพื่อที่จะปีนข้ามสิ่งกีดขวางได้ บ้านคุณออกแบบเป็นพื้นที่ต่างระดับกัน บานประตูสไลด์ บานประตูวงกบอะไรอย่างเงี้ยที่อาจจะต่างระดับกันแบบเนี้ย แต่ข้อจำกัดของเครื่องนี้ก็คือเขาเนี่ยจะสามารถปีนในพื้นที่ที่มีความสูงต่างกันได้สักประมาณ สี่จุดสอง เซนติเมตร ซึ่งก็สูงขนาดนี้แล้วนะเพื่อนๆ แต่ถ้ามันมีขอบประตูมีอะไรเป็น slope ไหลไปอีกเนี่ยเขาปีนได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณหกเซนติเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆนะครับในยุคนี้สมัยนี้สำหรับฟีเจอร์ต่อมานะครับที่ผมสนใจมากเป็นพิเศษเลยคือเขามักจะมีการสแกนแผนที่ในตัวบ้านเราให้นะครับ ซึ่งระบบนำทางในเครื่องนี้นะครับเราจะเรียกว่า VersaLift Navigation นะครับ ยกระดับเซ็นเซอร์สแกนเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย เพื่อการสร้างแผนที่ที่ไร้จุดบอดที่มีรายละเอียดเพื่อการนำทางที่แม่นยำ ระบบนำทาง VersaLift ตัวนี้นะครับจะดึงเซ็นเซอร์กลับอย่างชาญฉลาด เมื่อนำทางไปใต้โต๊ะหรือใต้เฟอร์นิเจอร์นั่นเองครับฟีเจอร์ที่สามนะครับ ในฟีเจอร์นี้เรามาดูในตัวนี้นะครับ หุ่นยนต์ดูดฝุ่นปกติเนี่ยเขาจะมีหัวแปรงเนี่ยที่จะคอยปัดฝุ่นเข้ามาเนี่ยตัวเดียว แต่เนี้ยเขาจะมีแปรงคู่แยกส่วน HyperStream นะครับ เป็นระบบ Detangling Dual Brush นะครับ ที่ช่วยป้องกันเส้นผมพันกัน การออกแบบท่อลมที่เป็นนวัตกรรมนี้สามารถเหวี่ยงและดูดเส้นผมได้อย่างมีประสิทธิภาพเลย ป้องกันการพันตลอดความยาว หรือผมที่ยาวกว่า สามสิบ เซนติเมตรเนี่ยก็สามารถดักจับได้อย่างง่ายดายฟีเจอร์ที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือเจ๋งมากเลย คือตัวนี้เขาจะมีแปรงที่ด้านข้างนะครับ ที่คอยหมุนอยู่ตลอดเวลาที่ทำความสะอาดเนาะเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Flex Arm Technology ด้วย คือเจ้าตัวหัวแปรงเนี่ยนะครับ สามารถยืดออกไปจากตัวเครื่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนเอาแขนอะกว้านออกไปนะครับ ในการรวบรวมสิ่งสกปรก พื้นของคุณก็จะสะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ผมว่าเป็นจุดแตกต่างเลยของเครื่องนี้นะครับ ก็คือเป็น MopExtend RoboSwing นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีม็อบแยกออกมาถึงสองหัวนะครับ แบบนี้ทำงานแบบหมุนนะครับในตัวเองนะ หมุนอยู่เนี่ยมันจะช่วยในการขัดพื้นให้ยิ่งมีความสะอาดด้วย pain point สำคัญเลยคือเวลาบ้านเราเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมมุมเหลี่ยมเสาอยู่เยอะนะครับ หรือตาม ใต้ซอกหรือเฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆแบบนี้เจ้าตัวม็อบถูพื้นตัวนี้นะครับก็สามารถยืดตัวเองนะครับออกไปได้ไกลถึงสี่เซนติเมตรนะครับแปลว่าอะไรตามซอกมุมต่างๆแบบนี้ก็จะมีการถูพื้นอย่างทั่วถึงด้วยนั่นเองครับซึ่งอันนี้เจ๋งสุดๆเลย มีสิ่งที่เรียกว่า powerful Vormax suction นะครับก็คือให้กำลังดูดสูงสุดถึง สองหมื่น พี เอ เลยทีเดียวไอ้กำลังดูดที่สูงเนี่ยมักแลกมาด้วยเสียงที่รบกวนใช่ไหมซึ่งตัวเครื่องนี้เสียงก็ออกแบบมาได้อย่างดีนะครับมีความเรียบและ smooth นะครับได้ยินเล็กๆนะครับแต่ไม่ได้ถึงกับรบกวนมากนั่นเองเศษฝุ่นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับเครื่องนี้เอาอยู่ถ้าคุณมีขนแมวล่ะถ้าคุณมีเศษอาหารล่ะหรือคุณมีคราบอะไรต่างๆที่มันฝังแน่นอย่างนี้นะครับต้องใช้แรงดูดขนาดนี้นั่นแหละนะครับในการจัดการปัญหาเหล่านั้นนั่นเองครับฟีเจอร์ที่เจ็ดเนี่ยอันนี้คือผมชอบอีกแล้วทำไมมันชอบทุกอันเลยวะบางทีอ่ะมันจะไม่ได้มีแค่วัสดุที่สามารถโดนการถูพื้นได้ใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรามีกระเบื้องถ้าเรามีพื้นไม้พื้น เอส พี ซี อยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องการการทั้งดูดฝุ่นและก็ถูพื้นด้วยใช่ไหมครับแต่ถ้าพื้นพรมล่ะหรือพื้นอะไรที่คุณไม่ต้องการให้น้ำไปโดนนะครับตัวเครื่องนี้ก็จะมีฟีเจอร์ที่เจ็ดที่สำคัญเลยก็คือว่า Triple Up Text นะครับแปรงและม็อบเนี่ยจะยกตัวเองขึ้นโดยอัตโนมัติถ้าเราใช้งานเครื่องตามปกติเนี่ยเขาก็จะอยู่ในระนาบตามปกติแต่เวลาที่เราผ่านไปตรงบริเวณพรมนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเซตในแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับติ๊กตรงพรมนะเพื่อที่ว่าเราจะได้ระบุว่าตรงนี้เป็นพรมนะเขาก็จะทำการยกตัวไม้ม็อบขึ้นโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแต่ฟีเจอร์ที่แปดเนี่ยก็คือ AceClean DryBoard นะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นของเราเนี่ยนะครับกลับไปที่ฐานประจำการของเขาเนี่ยเขาไม่ได้ไปทำการชาร์จไฟอย่างเดียวนะครับเขาจะมีการทำความสะอาดเจ้าตัวผ้าถูพื้นด้วยนะครับเวลาที่ผ้าถูพื้นเราใช้งานเสร็จอ่ะแล้วมันก็จะเหม็นเน่าอยู่ในนี้นะครับคือเขาไม่ได้มีการทำความสะอาดไม่ได้มีการเป่าไม่ได้มีการฆ่าเชื้อซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นการทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียสนะครับสิ่งที่ช่วยได้มากๆเลยก็คือพวกกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะครับฟีเจอร์ต่อมานะครับก็จะมี Bacteria Removal นะครับนี่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยให้เรามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะเขาจะมีพวกแสง ยู วี อะไรแบบนี้นะครับในการปล่อยออกมาเนี่ยในการที่ว่าฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อแบคทีเรียไปด้วยนะครับบ้านของเราจะได้สะอาดปราศจากแบคทีเรียนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสัตว์เลี้ยงแล้วก็เป็นมิตรต่อเด็กมากๆเลยนะครับอีกฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะครับก็คือเจ้าตัวนี้เป็นมิตรกับผู้สูงอายุหรือว่าการสั่งงานได้อย่างสะดวกง่ายดายนะครับเพราะว่าสามารถรองรับคำสั่งของ Voice Control ได้นั่นเองนะครับมือไม่ว่างหรือว่าไม่สะดวกในการเล่นแอปพลิเคชันในการเปิดใช้งานเนี่ยตัวนี้นะครับก็สามารถสั่งผ่านคำสั่งเสียงได้นะครับเขาจะมีคำสั่งพื้นฐานนะประมาณ สี่สิบ คำสั่งนะครับเช่นคำสั่งกลับฐานทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกรวดเร็วนั่นเองนะครับจริงๆเนี่ยเจ้าตัว robot ต่างๆพวกหุ่นยนต์ดูดฝุ่นหรือว่าเครื่องดูดฝุ่นเองก็ตามเนี่ยจะเป็นองค์ประกอบเล็กๆนะครับที่คอยประกอบกันในบ้านหนึ่งหลังนะครับที่ช่วยให้คุณมีความสุขกับการอยู่บ้านได้มากยิ่งขึ้นนะครับช่วยให้คุณประหยัดเวลาช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นในบ้านที่สะอาดนะครับก็ต้องยอมรับว่าวันนี้นะครับผมก็มารีวิวเจ้าตัวเครื่องนี้เป็นหลักเลยนะครับกับเจ้าตัว Dreame X ห้าสิบ Ultra นะครับ ซึ่งก็นับเป็นนวัตกรรมแรกของโลกเลยนะครับ กับหุ่นยนต์อัจฉริยะนะครับ ที่ยกและพับขาเพื่อข้ามสิ่งกีดขวางได้นะครับ สูงสุดถึง หก เซนติเมตรนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ อยากจะไปดูราคาส่วนลดตอนนี้ฟีเจอร์เด็ดๆต่างๆ หรือลองไปดูรายละเอียดก่อนนะครับ สามารถลงไปดูใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะไปทิ้งวาร์ปทั้งเว็บไซต์นะครับ ช่องทางการสั่งซื้อออนไลน์ต่างๆเนี่ยก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในคลิปนี้นะ แล้วใครนะครับใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวนี้อยู่นะครับ หรือใช้ในรุ่นก่อนๆนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับฟางและ TheRoommaker ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ